สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ อ้อนมาอยู่ที่โรงแรมยอดฮิตนะคะของหัวหินเลยค่ะ ก็คือ VERSO หัวหินนั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าตรงเนี้ยเป็นที่ที่แบบว่าเราคุ้นเคยอยู่แล้ว เพราะว่าเราอะชอบมาที่คาเฟ่ตรงนี้นะคะ คือสกู๊ปบีชคาเฟ่นั่นเอง เรามาบ่อยมากๆนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยได้มาพักที่ VERSO หัวหินแห่งนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ได้มาพักแล้วทุกคนก็เลยอยากจะถือโอกาสนะคะ พาทุกคนทัวร์เลยว่าที่นี่นะคะเป็นยังไงบ้างแล้วก็สวยงามขนาดไหนนะคะ โดยห้องที่อ้อนพักวันนี้นะคะ จะเป็นแบบ beachfront เลยนะคะ คือเป็นวิวทะเลเลยจ้า อยู่ในห้องนะคะ คือสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็มองมาเห็นถึงตรงชายหาดเขาตะเกียบตรงนี้ได้เลยนะคะ ลืมบอกไปว่าตรงนี้นะคะ จะอยู่ตรงวัดเขาตะเกียบเลยนะคะ คือติดกับเขาตะเกียบเลยอะทุกคนจะบอกว่าวิวแบบว่าสุดปังอลังการมากๆนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอ้อนนะคะ ขอตัวไปหามุมถ่ายรูปชิคๆก่อนละกันเนาะเดี๋ยวพาทุกคนไปพร้อมกันเลยค่ะ และในส่วนของตรงนี้นะคะที่ทุกคนเห็นนะคะจะเป็นส่วนของวีรันดาเรสซิเดนนะคะ แล้วก็บริเวณของสระว่ายน้ำของ VERSO จะบอกว่าชอบมาก เพราะว่าสระว่ายน้ำอ่ะมีหลากหลายมาก มีหลายสระมาก มีหลายมุมมากนะคะ แล้วก็จะบอกว่ามีเป็นแบบว่าสไลเดอร์เล็กๆ น่ารักน่ารักไว้ให้เล่นด้วยนะคะ สำหรับห้องพักที่เราพักกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ ocean front นะคะ ซึ่งจะบอกว่าวิวดีมากๆเลยทุกคน ก็คือจะมีอ่างอาบน้ำนะคะ ไว้แช่ตัวพร้อมกับชมวิวทะเลแบบฟินๆ แล้วก็มองเห็นเขาตะเกียบด้วยนะคะ คือเป็นวิวที่ดีมากๆจริงๆทุกคนอ้อนว่า location ที่นี่ดีงามมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะเรามารับประทานอาหารเย็นกันนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะเป็นบีชบาร์นะคะ เป็นร้านอาหารกึ่งกึ่งคาเฟ่หน่อยนะทุกคนจะเป็นของทางโรงแรมเลย จะบอกว่ามีเมนูอาหารให้เลือกอะเยอะแยะมากๆ แล้วก็จะบอกว่าน่าทานมากๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าอ้อนสั่งอะไรมาบ้าง นี่ลาบทูน่านะคะ อืม Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้านี้breakfast ของเราคือมาเสิร์ฟถึงห้องเลยนะคะ จะบอกว่าหลากหลายเมนูมากเลยทุกคน คือจะบอกว่าอิ่มแน่นอนนะคะ ตอนนี้อ้อนก็ขอตัวไปรับประทานอาหารเช้าก่อนละกันเนาะ สรุปเมื่อกี้นะคะ เราไม่ได้ลงไปว่ายน้ำนะคะ ไม่ได้เล่นน้ำเลยนะทุกคนคือแค่ถ่ายรูปเฉยๆนะคะ ว่าช่วงนี้นะคะสระว่ายน้ำเขาปิดอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นมาตรการของรัฐนะทุกคนเพื่อความปลอดภัยเพื่อความ safe นะเอออ้อนก็เลยขึ้นมาแช่อ่างอาบน้ำของเรานะคะ บนห้องแทนเนอะแล้วก็มองวิวออกไปด้านนอกแทนก็โอเคเหมือนกันฟินเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอ้อนขอตัวไปแช่อ่างฟินๆก่อนนะทุกคน ตอนนี้นะคะอ้อนมาอยู่ตรง beach bar ด้านหน้าที่เราทานอาหารเย็นกันเมื่อวานนะคะ จะบอกว่าอาหารอร่อยนะ อันนี้คือแนะนำเลยสำหรับใครที่แบบว่ามาพักที่ Verso นะคะ ก็แวะมารับประทานอาหารที่นี่กันได้นะคะ มีแบบเอ่อพวกชากาแฟแล้วก็สมูทตี้ต่างๆด้วยนะคะค็อกเทลม็อกเทลมีบริการหมดเลยนะทุกคนอาหารก็คือมีค่อนข้างหลากหลายนะคะ มุมเนี้ยอ้อนจะบอกว่าอ้อนชอบโซน beach bar ตรงนี้มากเพราะว่าถ่ายย้อนมาแล้วแบบสวยมากทุกคนวิวดีสุดๆ คือที่เนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบ clean clean นิดนึงแต่ว่าแอบมีดีไซน์แล้วก็ปนกับความทันสมัยที่แบบดูดีแล้วก็ลงตัวมากๆทุกคนอ้อนชอบที่นี่มากๆเลยนะ คือแบบมันเป็นวิวที่ที่เก๋แล้วก็แบบดูแปลกตานะคะ ได้มุมถ่ายรูปเพียบเลยเออแล้วก็การที่ออกมาพักผ่อนในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นอีกแรงหนึ่งนะคะสำหรับการสนับสนุนนะคะ ผู้ประกอบการต่างๆนะคะ แต่ว่าก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัย แล้วก็การ save ตัวเองด้วยนะคะ ตอนนี้อ้อนก็คือพยายามเที่ยวแบบปลอดภัยมากๆนะคะ จะพยายามไม่อยู่ในที่สาธารณะเยอะเลยนะคะ แล้วก็พยายามใส่แมสล้างแอลกอฮอล์พกเจลแอลกอฮอล์เยอะๆนะทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยอ้อนต้องขอลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้เลยนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ติดตามกันไว้นะคะ จะได้เจอกันบ่อยๆเนาะแล้วก็ต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวที่ไหนอีกก็รอติดตามได้เลยนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย